สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น avp Evolution กันนะครับ เราจะมาต่อกันเลย รอโหลดกันครับ โอเค ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ผมต้องเริ่มเริ่มเล่น chapter นี้ใหม่เลย โอ้ ผมอัดไว้แล้วแต่คลิปเผลอลบ โอเคงั้นเรามาเป็น facehugger เลยครับ เริ่มต้นครับ facehugger ครับ ตาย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  ไปทางไหนดีอะ ไปทางไหนเนี่ย อ๋อไปรูนี้ครับรูนี้ facehugger นี่จะกระโจนใส่หน้าเหยื่อนะครับ เพื่ออ่าวางไข่เข้าไปในตัวเหยื่อ จะเติบโตมาเป็น chest burner นะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าใครจะเป็นร่างสถิตของ เอเลี่ยน นั่นเอง ไหนครับแต่ไป โอเคเจอครับมนุษย์ ก่อนนะอืออืออือ อือ อืออือ Chest burner ออกมา อือ โอ้ chest burner โอเคไป chest burner ตัวเล็กกว่า facehugger อีกนะ ไปไปไปเคลื่อนที่ช้ามากครับ chest burner เราต้องไปหาที่ปลอดภัยเติบโตนะครับเพื่อเป็นเอเลี่ยนตัวเต็มวัยหรือ Xenomorph นั่นเอง ไป โอเค อ่า สำหรับ part นี้ก็ ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ